السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آمين. ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มาดูอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ชื่อเปอนาวัร บาฆี ฮาตี เปอนาวัรนี่แปลว่า ٌتِرْيَاق ٌتِرْيَاق ในภาษาอาหรับก็คือ ยาถอนพิษ ยาแก้โรค เปอนาวัรเนี่ย มันเป็นยาแก้โรค เอาเฉพาะ ด้านหน้าอย่างเดียวเหมือนกันนะพูดเรื่องชื่อหนังสืออย่างเดียวพอไม่ต้องเข้าข้างใน ไว้ แขกมูลอกันวันนี้วันแรก เปอนาวัรน่ะมันแปลว่า ٌتِرْيَاق นะคำว่า ٌتِرْيَاق ก็แปลว่า ยาถอนโรค นะ หรือว่ายาแก้โรค หรือยาถอนพิษได้หมดแหละ บากีสำหรับฮาตีฮาไทยก็คือหัวใจ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องของหัวใจ เป็นการพูดในเชิงตะซอวุฟ ตะซอวุฟก็คือการขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์หมดจด มันซอฟากัลบะฮูฟะซอฟาใครที่ชำระจิตใจขัดเกลาให้ผ่องใสเขาก็เป็นผู้ผ่องใส นะ อันนั้นตะซอวุฟเนี่ยมันก็มีสองหมวด หมวดที่หนึ่งก็คือตะซอวุฟ ที่อิงด้วยกับหลักฐานจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ก็คือคัมภีร์อัลกุรอานและซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ตลอดจนการปฏิบัติของอัสสลัฟอัสศอลิห์ เป็นตะซอวุฟในเชิงการปฏิบัติ เรียนนี่ไม่ได้เอาทฤษฎี เรียนเพื่อจะเอาข้อมูล เป็น ทางที่จะนำไปสู่การปฏิบัติตนการเปลี่ยนแปลงตน นี่คือตะซอวุฟ นะที่หนังสือเปอนาวัร บากีฮาตีนี่เขียนเอาไว้ เป็นหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สองนี่เขาเรียกตะซอวุฟในเชิง ปรัชญาตะซอวุฟ เป็นเรื่องของปรัชญาเป็นเรื่องของทฤษฎีเป็นเรื่องของการพูดถึง ประเด็นตรงนี้มีรายละเอียดอย่างไรหมายความว่ายังไง จะเป็นเรื่องที่ บางทีก็เกินสภาวะของคนฟัง ซึ่งถ้าหากไม่มีพื้นแล้วไปเรียนตะซาวุฟประเภทแบบนี้นี่ก็จะถือว่าได้โทษมากกว่าคุณ นะ หนังสืออิรชาดุลอิบาดของโตะคนัล บอกว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่มีพื้นในเรื่องของหลักอะกีดะห์ที่แข็งแรงที่เข้าใจถ่องแท้ดีแล้ว ก็ถือว่าต้องห้ามในการที่เขานั้นนะจะไปเรียนหนังสือตะซาวุฟสูงๆเช่นมัตตบัตตุโจหนังสือฮิกัม หนังสือดุรุสซามีน หนังสือประเภทแบบเนี้ย ที่เขาไปเรียนกันนะ ชอบกันหนีไปเรียนกันนะไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องทฤษฎี ซึ่งบางทีก็หลุดโลก แต่ปนวัตที่เอามาสอนนี่คือพี่น้องฟังแล้วเอาไปปฏิบัติเป็นเรื่องที่เรียนทั้งคนสอนและคนฟัง คนแปลให้ฟังนี่ก็ต้องเรียนตามหนังสือเล่มนี้บางทีทำไม่ได้หรอก แปลว่าเรานี่เสมอกัน นะนี่คือหนังสือตะซอวุฟประเภทนี้ คือเรียนแล้วก็ถ้ามันจดอยู่ในหนังสือไม่เอาไปปฏิบัตินะมันไม่เกิดหรอกพี่น้องเรื่องตะซอวุฟเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลต้องนำไปสู่การปฏิบัติจริง แล้วจะเกิดผล เรียนทฤษฎีแต่ไม่นำไปปฏิบัติ ก็เท่านั้นแหละ คนน่ะถ้าเป็นซูฟีจริงน่ะนะ ไอ้แบงค์ห้าร้อยมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ถุงกล้วยแขกหรอก ใช่ไหมล่ะ ใครมาด่ามาว่าอะไรก็ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นแหละ นะ พวกเรียกว่าฟานาไปแล้วก็ศูนย์ไปแล้ว ก็ไม่ติดอยู่กับเรื่องพันนี้หรอก แต่ประเภทพอไปว่านิดนึงเฉียดนิดนึงลมขึ้น ให้เรียนตะซอวุฟฮิกรรมด้วยก็เท่านั้นแหละ เข้าใจหรือเปล่าล่ะ นะ เพราะนั้นหนังสือในเชิงแบบนี้มีหลายเล่มทำไมฉันไม่เอามา ก็เพราะว่า เอาเล่มที่มันฟังง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย เวลาของเรามันมีไม่มากใช่ไหม Menghimpunkan dia oleh นี่เอาข้างหน้าอย่างเดียว Menghimpunkan dia oleh รวบรวมคำว่า menghimpunkan รวบรวม dia dia ก็กลับไปที่ Ini kitab yang bernama เปอนาวัร บากี ฮาตี หนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่าเปอนาวัร บากี ฮาตี ใครเลยเป็นผู้รวบรวม อุเลตัวหลังอุเลก็คือประธาน อัชชัยคุอับดุลกอดิรอิบนุอับดุลลาห์อัชชัยคุอับดุลกอดิรอิบนุอับดุลมุตตอลิบ อัล อันโดนีซี อัลมันดีลียุ คุวัยดิมุตอละบะติลอิลมิชชะรีฟิ ฟิลฮะรมิลมักกี รวบรวมโดยเชคอับดุลกาดิร อิบนุอับดุลมุตตอลิบอัลอินโดนีเซียนะเป็นคนอินโดนีเซียอันโดนีเซีย อัลมันดีลียู เป็นคนที่เกิดที่เมืองมันดีลี นะเมืองมันดีล ไม่ใช่เมืองมันดาเลนะถ้ามันดาเลก็พม่า คุวัยดิมูนี่มาจากคำว่าคอดิมูที่แปลว่าคอดำ คู่ไวดิมูออกเสียงดีๆนะ ที่ฟังเพี้ยนได้ คู่ไวดิมู นะ เดิมมันคอดิมุน แปลว่าผู้ปรนนิบัติรับใช้ ซึ่งเป็นผู้น้อยด้วยคำว่าคุไวดิมเนี่ยก็เรียกอิเซมุซอกอ ไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมดานะเป็นผู้น้อย ไงนี่เขาเรียกถ่อมตน เป็นผู้ปฏิบัติผู้น้อยปฏิบัติใครอ่ะตอลาบาติลอิลมิชชะรีฟีตอลาบะนี่แปลว่า บรรดาผู้แสวงหาบรรดานักศึกษา อัลอิลมิชชะรีฟีความรู้อันประเสริฐ ที่ไหนล่ะ ฟิลฮารอมิอัลมักกี นะ ในอัลฮารอมมักกะฮ์แกสอนที่มัสยิดฮารอม เชคอับดุลกอดิรอัลมันดิลีนี่ท่านเป็น ลูกศิษย์ ของปะดอแอ นะ ปะดอแอนี่เป็นอันเล่มใหญ่คนตานี ดังอยู่ที่มุกอ นะ แล้วคนที่เป็นลูกศิษย์แกเนี่ย เช่น อาจารย์นบีดีนวิทยานนท์รอฮิมะฮุลลอฮ์ คุมัดไฟรอฮิมะฮุลลอฮ์อดีตจุฬาราชมนตรี นะเนี่ยคนพุทธเหล่านี้แหละสมัยไปเรียนมักกะนี่ก็ไปเรียนกับเชคอับดุลกอเดร แล้วก็แม้กระทั่ง ท่านอาจารย์อาลีชัยยารอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านก็เคยมุตอละอะห์และขอเรียนกับเชคอับดุลกอเดรเนี่ยนะเช่นเดียวกัน เพราะนั้น คือบางทีเขาก็รับกันแลกกันคนนั้นเอ่อฉันเรียนวิชานี้กับแกนะแต่แกต้องสอนวิชานั้นให้กับฉันมันจะสลับสลับสลับกันบางทีมันก็จะเป็นอย่างนี้ในลักษณะอย่างนี้ ท่านเนี่ย ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากแล้วก็แต่งหนังสือไว้เยอะนะ ไอ้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วพูดว่าพิมพ์ที่ไหนที่ไหน